สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาพบกันแล้วนะคะ กับน้องเฟรม ปฏิมาภรณ์พัฒนาจิรภาสนะคะ อันดับแรกนะคะ เรารู้จักการยิ้มที่ถูกต้องนะคะ ของการจะเป็นนางงามอันดับแรกคือการยิ้มนะคะ การยิ้มต้องถูก
ถูกสุขลักษณะ
ไม่ใช่กินลาบก้อยแล้วจะถูกสุขลักษณะ อันดับแรกนะคะ เราต้องยิ้มทำเป็นรูปปากทองอีนะคะ ดูนะคะ 3 4และทีนี้นะคะ เรามาดูตากันนะคะ ตาของเราจะอีเราจะเปล่งประกายออกมาจากด้านในนะคะ เราเรียกว่า inner นะคะ เราต้องยกถุงตาขึ้นค่ะ แล้วทำตาตกลงค่ะเขาเอาตาจิกนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้นะคะ ใบหน้าของเรานะคะ จะเฉียงลง 45 องศาค่ะ ดูนะคะ พร้อมกันทุกส่วนนะคะ 3 4
มึงอย่าสั่นมือมึงอะนะ
ทีนี้นะคะ เราจะมาดูการโบกมือนะคะ มือของเราจะตั้งขึ้น 90 องศา พร้อมกับโบกมือช้าๆ เอาเฉพาะข้อมือ พร้อมกับใบหน้าของนางงามพร้อมกัน 3 4
ง่ายข่าววะ
ขอจบการรายงานเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ